สวัสดีครับพี่อ้นครับรถบ้านโลมาน้อยครับอยู่กับลูกค้าครับพี่กิติศักดิ์เชิญครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ก็โอเคนะ ที่ส่งมาก็เหมือนที่ลงทุกอย่าง
ยังไม่ทันถามเลยแต่ไม่เป็นไรพี่ผมชอบ
เพราะผมดู
พี่รถเป็นไงบ้างพี่เดี๋ยวให้ผมถามก่อน
ก็ ก็สภาพก็
อ๋อ
ดูเหมือนกับที่ลงตามปกผมดูเหมือนจริงเลยผมดูจาก
เหมือนจริง
จากในนี่นะ
ในเพจด้วยใน
ในเพจในเพจ
TikTok ด้วยแล้วก็
ครับ
ให้ลูกค้าครับให้พี่ผู้หญิงพูดเองครับ
จ้ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่โลตัสครับ
โลตัส
ห้างโลตัสครับแต่ไม่ใช่โลตัสแถวมีนบุรีแถวเต็นท์ผมครับเป็นโลตัสจังหวัดอะไรครับอย่าเพิ่งตกใจครับอย่าเพิ่งตกใจ
จังหวัดน่านค่ะ
พี่ขออนุญาตครับพี่เดินเข้าไปใกล้ๆกล้องเลยนะแล้วพี่ช่วยบอกทีว่าจังหวัดอะไรครับ
อ๋อ
จังหวัดน่านค่ะ
ครับ
แม่อยากจะเดี๋ยวนี่ครับโทษนะครับถ่ายไอ้ป้ายโลตัสเลยครับนี่ครับ โลตัสน่านครับ โลตัสจังหวัดน่านครับ นะครับเอารถมาส่งแล้วก็ลูกค้าซื้อเงินสดนี่ตังอยู่นี่ยังไม่ได้เอาเข้าแบงค์เลยเนี่ย นะครับลูกค้ามีอะไรจะบอกลูกค้าท่านอื่นไหมครับว่าเรามาส่งจริงไม่ได้คิดตังค์เพิ่มอะไรจริงๆให้พี่พูดเองเลยพี่พูดกับกล้องเลย
ส่งจริงค่ะไม่ได้คิดตังค์เพิ่มอะไรสักอย่างเลยค่ะตรงปกแล้วก็ประทับใจมากจริงๆค่ะ
จริงๆผมอะนัดพี่เขาอะเร็วกว่าเร็วเร็วกว่านี้ประมาณชั่วโมงนึงแต่ว่าพอดีไปโดนด่านโควิดซะก่อนครับไม่งั้นก็จะมาไวกว่านี้ประมาณสักชั่วโมงนึงครับ ยังไงขอบคุณมากนะครับให้ลูกค้าบ๊ายบายลูกค้า
ครับครับ
ท่านอื่นได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
บุยบุยสวัสดีครับ